ถ้าเกิดมาแล้วไม่เจอแบบนี้ทำไงอ่ะ
ขาว บ้านแตกสิ
เดี๋ยวไปฆ่าเขาไง เนาะ ฆ่าไม่ได้
ไปถึงแล้วหาดยินยอม
มาแล้วก็ยินยอมซะ
หาดยินยอมค่ะทุกคน มาดูปลาเขาบอกว่ามีปลาขายกิโลละ100ลองมาดูกันปลาหัวแข็ง ไปตัดหัวตากแดดแล้วทอด เฮ้ย บรรยากาศพัทยานะคะที่หาดยินยอมวันนี้นะคะแสงแดดโอ้โหท้องฟ้าแต่ว่าร้อนอบอ้าวมากเลยนะคะเหนียวมากคิดว่าประมาณวันสองวันนี้ฝนต้องตกแน่ๆเลย ฝนตกอีกแล้วฝนตกอีกแล้ว มากับคุณนายเตยและคุณนายต้อง คอนโดว่างโอ้โห
คอนโดเป็นของทุกหมด
<laughs> คอนโดนี่ของเราหมดเลยนะคะเราฝากเขาปล่อยเช่านะคะ ทุกคนอันนี้อะไรประกาศห้ามทิ้งขยะ
อะไรนะ
เขาไม่ให้ทิ้งขยะแต่เราทิ้งเบอร์โทรได้ไหม <laughs> นู่นนู่นนอนอาบแดดโอ้ยนกพิราบ สีชมพูนั่นใช่พี่แต่ไหมเสื้อชมพู ใช่พี่แต่ไหม เสื้อชมพูอู้ผมแกงอกไปแล้วเนาะเมื่อก่อนแกไม่งอกนะ ไอ้นั่นไงแอลกอฮอล์มันทำลายเซลล์ ลุงหนันลุงหนัน <laughs>
แม่เขาปิกนิกกันอยู่ตรงเนี้ยเนาะ
โอ้ฮันนีมูนเหรอ
ฮันนีมูนเหรอ
<laughs> อัสสลามุอะลัยกุมอัสสลามุอะลัยกุมพี่แต่สวัสดีค่ะพี่กบลุงนานสวัสดีค่ะ
ฮันนีมูนเหรอ ค่ะ
สวัสดีค่ะอ๋อเขามาฮันนีมูนฮันนีมูน มาเลยกุมสลามมาเลยกุมสลามลุงนานสวัสดีค่ะลุงนานกินอะไรเนี่ย
ก็ซื้อดินะอุดหนุนเขาสิ
ไหนอยู่ไหน
โอ้ สบายดีไหมลุงนานสบายดี
เกิบ
พี่แต่ สบายดีไหมคะสวัสดีค่ะ กบ สบายดีไหม โอ้แก้มก้น ถามหาแต่จ๋าไม่ถามหาพึ่งนะ
อิสลามมาลากู
นี่ไงพี่ เออปูนแพ้คันมาแล้วกัดใช่ไหมมันก็เกา
ไหนปลาไหนมาดูที่ปลาน่ะ
ก็ไปดูสิคะมันคงว่ายมาหาดอก
โอ
ตาก้เลยตากได้ทั้งเปลือกเลย
อ๋อ
เออเนี่ยเดี๋ยวไปแช่เขาเกลือแล้วทอดได้เลย
อ๋อ
ทั้งหมดมัน18 กิโล
ใครไปหามา
เนี่ยเราไปหามา
พี่กบไปหามาเหรอ
ใช่
นี่แหละพี่กบเงา3 ถุงพี่
อ๋อ
ได้
อันนี้เตียงพี่กบนะคะที่หาดยินยอมนะคะเตียงละ100นะคะนั่ง
3 ถุงเท่าไหร่คะ
เตียงละ100นั่งได้ทั้งวันอ๋อ นี่ไงที่เขาให้มาดูเนี่ย น่ากินมากสดสด ปิดฝาเนาะ โอ้
ทอดน้ำปลาสุดยอดเลยอย่างนี้เลย
น้ำมัน พี่แต่ทำไมนั่งห่างไกลจังไม่มานั่งกับเขา ปวดแผลอีกโอ้ปวดแผลปวดแผล บวมบวมบวม
อันนี้เลยพี่เตยไม่ต้องตากเลยทำเสร็จปุ๊บแล้วทอดเลยกรอบๆอุ้ยอร่อยมากหนูชอบ
อะไรฮะ
เป็นอะไรมือโดนอะไรกันเนี่ย
แต่เขาขอด่าตัวข้ามึงเลยวะอีเรื่องมันเป็นอย่างที่ผมออกเสียงนะครับ
โอเคนะคะทุกคน เราอยู่ที่หาดยินยอมสักพักนึงเราจะกลับบ้านไปทำขนมจีนกันนะคะ แล้วเจอกันค่ะ จุ๊บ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 
ทำไมสันดานเป็นอย่างนี้